เหตุการณ์น้ำท่วมโลกนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากเหตุอื่นใดเลย แต่เกิดขึ้นจากราคะความกำหนัดยินดีในกามในจิตใจของมนุษย์นี่เอง เมื่อใดที่ราคะท่วมใจเมื่อนั้นอุทกภัยจะท่วมโลก ตามทันไหมจ๊ะ ดังนั้นพวกเราจะต้องมาร่วมกันแก้ไขปัญหานี้ให้หมดไป โดยการมาช่วยกันสร้างเขื่อนศีลธรรมให้เกิดขึ้น เพราะไปให้โลกนี้ต้องพินาศไปที่น้ำกรด ซึ่งถ้าหากพวกเรา ทำได้เนี่ย จะเป็นบารมีพิเศษที่ติดตัวพวกเรา ไปข้ามภพข้ามชาติเลย แล้วที่น้ำนอกจาก มีความกำหนัดยินดีในกามแล้วยังน้ำเมาน้ำอะไรต่างๆก็รวมในพวกนั้นทั้งหมด นี่นะจ๊ะ ที่ทำให้เกิด ฝนกรด ซึ่งถ้าหากพวกเราช่วยกันก็จะเป็นบารมีพิเศษที่ติดตามพวกเราไปข้ามภพข้ามชาติ โดยเฉพาะ หลวงพ่อพระครูแก้ว ผู้เป็นความหวังของโลกและจักรวาล ที่จะต้องเป็นต้นบุญต้นแบบและเป็นแสงสว่างให้แก่มวลมนุษยชาติ เช่นนักเรียนเป็นต้น สำคัญมากเลยเด็กนักเรียนตรงนี้ ต้องการความช่วยเหลือจากคุณครูต้นบุญต้นแบบมากๆเลย เนี่ยเราถึงได้พยายามจะจัดบวชสามเณรแก้วจัด อบรมอะไรต่างๆนี่นะจ๊ะ ต้องรีบด่วนเลย จากจุดนี้แล้วก็ จะขยายไป ทั่วโลกไปยังมวลมนุษยชาติ พระครูแก้วจะต้องเป็นต้นบุญต้นแบบ และเป็นแสงสว่างให้แก่มวลมนุษยชาติ เช่นนักเรียนเป็นต้น นี่นะจ๊ะ ส่วนว่าเรื่องรางไฟประกันและลมประกันจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรเราก็ต้องมาว่ากันอีกทีนะจ๊ะ แต่สำหรับครูแก้วเนี่ย พระครูแก้ว คงจะยังไม่รู้ตัวว่าทุกท่านมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อโลกใบนี้ ต่อมวลมนุษยชาติ ต่อสรรพสัตว์และสรรพสิ่งโดยเฉพาะต่อนักเรียนของตนและชุมชนที่ ตัวอยู่นี่นะจ๊ะ มีความสำคัญมากเลย คือท่านมัน พระครูแก้วจะต้องเป็นแสงสว่างให้กับ ทุกๆคนโดยเริ่มต้นที่ ตัวเราเองก่อนอย่างนี้นะจ๊ะ